สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube บัดทุกคนพี่น้อง มื้อนี้บ่จิตมา เฮ็ดคลิป รีวิวถังน้ำใหม่พี่น้องล้างใหม่ ซื้อถังมาใส่น้ำพี่น้อง ซื้อถังมาใส่น้ำหลังจากที่ว่าภารกิจหลายวันจิต ที่เหนื่อยมาหลายวันพี่น้อง การเจาะน้ำบาดาลใหม่ของบ่จิต ถือว่าสำเร็จพี่น้องเห็นบ่ การเจาะน้ำบาดาลใหม่ของบ่จิตถือว่าสำเร็จแล้วบัดนี้ ฮอดมื้อนี้ถือว่าสำเร็จพอดีใช้เวลาหลายมื้อเติบแล้วพี่น้องเนาะ เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็ได้ ที่หลังจากที่สำเร็จแล้วก็มีแฮงแล้วบัดนี้ เมื่อยแล้วซื้อถังมาโตงเอาพี่น้องบ่ มันก็เป็นเฮือนของบ่จิตเองที่เฮ็ดหยังบ่ทันสำเร็จ ได้แต่เสาพี่น้องเอ้ย เงินยังบ่ทันมี ได้ส่ำนี้แหละ ตอนนี้ก็ได้ถังแล้ว มาสะโตงน้ำใช้พี่น้องเอ้ย คลิปรีวิวหลังจากที่เมื่อยมาหลายวันพี่น้อง เห็นบ่ถังซื้อถังนี้แล้วมาใส่ถังนี้พันกว่าบาทพี่น้องเอ้ย ซื้อมาใส่ โตงน้ำไว้ถังพันลิตร กำลังล้างทำความสะอาดอยู่พี่น้องเห็นบ่ หลังจากที่ว่าบ่จิต สู้กับงาน มาหลายวันพี่น้อง สู้กับงานหนักมาประมาณสามวันพี่น้องเอ้ยก็บ่หลายดอกเนาะ มีงานหนักมีธุระ มีธุระแน่พี่น้องก็เลยว่า บ่ได้อัน มาไลฟ์สดเนาะบ่ได้ขึ้นฮ้านขึ้นเวทีมาหลายวันเติบเลยพี่น้องเอ้ย แต่มามื้อนี้บ่จิตก็ถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้อง ภารกิจของบ่จิตก็คือไปอัน แปลงอัน ไดน้ำ แปลงอันปั้มน้ำให้แม่แล้วก็เจาะบัดน้ำบาดาลใหม่พี่น้อง เจาะเนาะน้ำบ่แม่นเจาะเนาะแปลงไดพี่น้อง แปลงไดแปลงไดได้บาดาลให้แม่ หลังจากว่า เมื่อยมาหลายวันพี่น้องเอ้ย เมื่อยมาหลายวัน มื้อนี้ก็ ถือว่าสำเร็จพี่น้องงานบ่จิตถือว่าสำเร็จ แล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีพี่น้องสำเร็จและผ่านพ้นไปด้วยดี ผ่านพ้นไปด้วยดีพี่น้องนะ มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดคลิปทักทายสวัสดี เพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เบิดสุขุสุขคนนะพี่น้อง ที่ได้ก็ทักทายสำบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่จิตก็หลังจากว่าที่มาแต่เฮือนนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเวียกสำเร็จแล้วแล้วก็ออกมา แต่เฮือนมากลับมาหอพักไปแล้วพี่น้องมาเกือเป็ดเกือไก่อยู่ที่คอกเป็ดคอกไก่ของบ่จิตเลยพี่น้อง คอกเป็ดคอกไก่ของบ่จิตไปละ มื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆอยู่ที่คอกเป็ดมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง หลังจากที่เกลือเป็ดเกลือไก่แล้วก็สิพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งไข่เป็ดที่หนึ่งพี่น้อง ไข่เป็ดของบ่จิตพี่น้อง พี่น้องเห็นได้บ่เนาะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ไข่เป็ดของบ่จิตพี่น้อง นี่เบิ่งไข่เป็ดต่อ จักฮอดไข่แล้วมันไข่ สิบเอ็ดหน่วยพี่น้องสิบเอ็ดหน่วย มาถึงว่าสิบเอ็ดหน่วยแล้วพี่น้อง เนื่องจากที่ว่า ไข่มาลายมือเต๋อพี่น้องเอ้ย ถอยเอาก่อน ถอยเอาก่อน หลังจากที่เกลือเป็ดเกลือไก่แล้วพี่น้องก็มานั่งพักผ่อนพี่น้องเอ้ย พักผ่อนอยู่ที่คอกเป็ดของบจิตเก่าแล้วพี่น้องเห็นปะ ทางด้านหลังก็คือคอกเป็ดของบจิต ตะเวนกำลังจะตกดินพี่น้องค่อยคำลงแรงพี่น้องเอ้ยนะพี่น้องเนาะ จะได้กะให้คลิปทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube ประจำวันเก่าพี่น้อง หลังจากที่สู่การสู่งานมาหลายวันพี่น้องงานหนักประมาณสามวัน มาจิตกันได้พี่น้องเอ้ย แต่วันนี้ก็เมื่อยเติบพี่น้องเมื่อยเติบ วันนี้ก็เบิดมือพี่น้องไปเฮ็ด เกี่ยวกับอ่าบาดาลน้ำบาดาลให้แม่พี่น้อง แปลงใดบ่แปลงปั๊มบ่อีหยังนี่ล่ะพี่น้อง ได้ก็สำเร็จจนได้พี่น้องไปซื้ออันถังมาใส่ใหม่ ซื้อถังอ่าพันลิตรพี่น้องซื้อถังพันลิตรมาโตงมาไว้เนี่ย มันจัง สะดวกสบายในการใช้น้ำของอาแม่เนี่ยพี่น้อง ก็เลยว่าซื้อมาซะ ถังกับราคาบ่แพงนะพี่น้อง พันกว่าบาทประมาณนี้แหละราคาของถังก็ได้ มาจิตไปซื้อมาแล้วก็ มาล้างก่อนทำความสะอาด หลายวันเพื่อนเพื่อจะได้ใส่อย่างไรแต่ว่าเราได้น้ำขึ้นมาไว้ก่อนถ้ามีน้ำเลยพี่น้อง เรามีปั๊มเรา เรียบร้อยแล้วปั๊มก็ถือว่าสำเร็จแล้วตอนนี้มีแต่ว่า เราได้มาใส่ถังไว้ อยู่ในเฮือนหาถา สามชาถังใหญ่จะจะล้างและทำความสะอาดสำเร็จนะพี่น้องเนาะ วันนี้กับคือเก่าพี่น้องกับเมื่อกี้กับมาอยู่ที่คอกเป็ดคอกไก่แหละ หลังจากที่เสร็จภารกิจเนาะเสร็จภารกิจ ที่สู่กับภารกิจมาประมาณสามวันแล้วเนาะภารกิจหนัก วันนี้ภารกิจจะมีการไลฟ์สดคือเก่าพี่น้องตอนสองทุ่มนะพี่น้องเด้อ ตอนสองทุ่มพบกับบัญชีได้ พบกับบัญชีได้ตอนสองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งนะประมาณสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งอยู่ที่อ่าช่องสายลมถิ่นเซโนพี่น้อง พบกับบัญชีได้เด้อพี่น้องเด้อ เอามาตามโปรแกรมเก่าโปรแกรมเดิมพี่น้องกันบัดนี้ จะได้กันมาเจอกับบัญชีได้พี่น้องคือเก่าพี่น้องคือเก่าพี่น้องนะ พบกับบัญชีได้คือเก่าอยู่ที่ช่องสายลมถิ่นเซโนตอนสองทุ่มครึ่ง บัญชีจะมีการไลฟ์สดหลังจากที่ว่าบ่ได้ขึ้นห้านขึ้นเวทีมาประมาณสองสามวันประมาณนี้แหละ แต่มื้อนี้ขึ้นห้านคือเก่าพี่น้องนะ อย่าลืมมาพบกับบัญชีแล้วก็ให้กำลังใจพูดคุยกับบัญชีแบบสดๆพี่น้องเด้อมื้อแลงเด้อ มาวันนี้บัญชีก็จะได้ขอจบคลิป คลิปนี้เพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันใหม่ คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย